เดฟซิสเตอร์ภูมิใจเสนอ เอ้ยเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ คุกกี้รันรวมมิตรซีฟู้ด สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาดูคลิปนี้แล้ว สามารถกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับ พบกับผมอัชรฟเอง เรื่องหายไปไหนเนี่ยช่างมันก่อน แต่เอาเป็นว่าวันนี้เราอยู่กันในเกม cookierun Oven Break นั่นเอง โอ้ย โอเค ทุกคนรู้อยู่แล้วเนาะว่าวันนี้เราจะมาทำอะไร ซึ่งมันมีคุกกี้ตัวใหม่ตัวหนึ่งเนาะชื่อตัวนี้เลยคุกกี้รสปลาไหลไฟฟ้า ซึ่งเข้ามาเนี่ยก็มี skin มาเลยเนาะเป็น skin ระดับ super epic ด้วยนี่อันนี้เลยเดี๋ยวเราก็จะมาสุ่มกันนี่อันนี้ก็จะเป็นตู้สุ่ม skin ของเขานั่นเองนี่หล่อๆเลยเห็นไหมโคตรเท่อะผมชอบมากเลยนะตัวเลขการเล่นเสียอะไรแล้วก็มันจะมี2ตัวนะการเพิ่ม rate ก็จะมีปลาไหลไฟฟ้ากับปลากระเบนมอคค่านั่นเอง แล้วอันนี้ผมก็มีคูปองสุ่มนะนี่เดี๋ยวเรามากดกันเลย มาอันแรกโอ้โหโผล่มาแค่ตัวเดียวก็แอบหมดหวังละแต่ว่าก็ไม่แน่นะเดี๋ยวดูก่อน โหวิ่ง3ตัว คือผมเป็นคนชอบดูแอนิเมชันอันเนี้ย ไม่รู้ทำไมนะ เฮ้ยมีแววมีแวว เอาว่ะมาเลื่อน ฮึบเอ้ยรอบเดียวได้ปะเนี่ย รอบเดียวได้ปะ มากด1 2 3อย่าง4โอ้โหอีกตัวเดียว มาว่ะ เฮ้ยได้จริงไหมเนี่ยเฮ้ย โอ้ยตายละดวงมีแต่กำบังโอ้โหมัน super epic อะแต่ว่าแบบมันรสโกโก้อะมันไม่ใช่ปลาไหลอะ <laughs> โอ้ ไม่เป็นไรครับรอบ2ยังมีครับมา มีอีกคูปองหนึ่งนะ รอบนี้ก็มีแววอยู่นะ ก็มีแวว วิ่ง2ตัวแบบนี้ จบละ มากระโดดขึ้นไป นี่มีวิ่งวิ่งก็เป็นไปได้ เนี่ยมันเป็นไปได้เนี่ย ใช่ไหม ไหนลองโดด เป็นไปได้ก็บ้าละ จบเหแล้วอันเนี้ย ตามสภาพ <laughs> รอบ2ผ่านไปรอบ3ยังมีครับมาใช้ลูกบาศก์ต่อ ตัวเดียวจบละ กดข้ามเลยเอ้ยไม่หรืออาจจะไม่จบ เอาว่ะมันมาว่ะ มันมาว่ะอุ้ยสีฟ้า โอ้โหสายไหม เอ้ย จะมาไหม เนี่ยมีแววหรือว่าจะ กูถามจริง คือไม่เข้าใจทำไมต้องหลอกให้แบบว่าคิดว่าได้ super epic แต่ว่าก็ได้เป็นตัวอื่นมันก็ได้ super epic แต่ว่ามันคือตัวอื่นเข้าใจไหมโธ่ อ่ะต่อรอบต่อไปเลยรอบที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้ละขี้เกียจนับ มีแววอยู่นะเนี่ยแต่กดข้ามเลยดีไหม ขี้เกียจดูแล้วอะ เฮ้ย หรือว่ามีหวัง เฮ้ยมีหวังอยู่ อย่าทำลายความหวังนะอะไรเนี่ย โอ้ยไลแลกอุ้ยอันนี้สวยอันนี้สวยเลย อะไรอุ้ยสีม่วงอีกแล้วเหรอ อุ้ยกับเบนมอคค่ามาแล้ว อุ้ยหมดยังโอ้โหหมดแล้วโอ้โห อุ้ยได้อยู่อันนี้โอเคได้กระเบนมอคค่ากับไลแลกสวยอะไลแลกสวยกระเบนมอคค่าก็น่ารัก ดีดีดีรอบนี้โอเค อ่ะรอบต่อไปเลยเริ่มมีหวัง หรือเปล่าวะ มีหวังไหม ขอหน่อยเถอะ โอ้ยข้ามเลยดีกว่า หมดละความหวังไม่มี เหลืออะไรทั้งนั้น มันก็แค่เนี้ย แต่เรายังคงไม่ย่อท้อครับกดต่อมา รอบนี้จะได้หรือไม่ ข้ามเลย ไม่ได้ละ จบ เฮ ข้ามบลูพายน่ารักอยู่มากดต่อ เฮ้ยสตรอเบอรี่ตัวนำโชคปะเนี่ยโผล่มา นำโชคก็บ้าละ อุ้ยเหลืออีกแค่ 2,000 เองอะ เอาดีไหมเนี่ย แต่ว่าก็อยากได้อะตัวนี้มันสวยมากเลยนะ เอาไงดี มาแล้วต้องมาให้สุดว่ะ งั้นผม กดเลย ไป อยากจะร้องไห้ บุญก็ไม่มี กรรมก็ดันมาบังอีกโอ้โหเนี่ยยังไม่พอแลกด้วยซ้ำเนี่ยอุ้ยต้องเติมเพิ่มจริงเหรอเนี่ยผมว่าต้องเติมเพิ่มอ่ะ ก่อนที่จะไปเติมเนี่ยเดี๋ยวผมว่ามาลอง skin อันนี้ก่อนดีกว่าของน้องกระเบนมอคค่านะเนี่ยน่ารักมากเลยนะ คือผมชอบน้องกระเบนมอคค่ามากเลยดูหน้าเขาสิ แต่ว่ายังไม่มี candy เลยเดี๋ยวผมอัพ candy ก่อนเพื่อ จะได้เผื่อมันมีแบบเอฟเฟกต์ skin มากขึ้นเนาะแต่ว่าอาจจะไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรจากเดิมเท่าไหร่นะผมว่าเพราะว่าน้องเขาเป็นแค่ระดับ epic เองไหม skin เนี่ยระดับสีม่วงอะ epic เนี่ยมันก็ไม่ได้ต่างจากเดิมมากนะแต่ว่าชุดน่ารักดีปลารู้สึกว่าเปลี่ยนสีไหม ผมไม่แน่ใจนะเพราะว่าผมไม่ค่อยแตะตัวนี้เลยมันเพิ่ง buff มาเองด้วยแหละ น่ารักน่ารัก เดี๋ยวเรา skill เล็กนะเหมือนว่ามันมีด้วย ปุ๊บ อ้าวยิงไฟฟ้าแบบประมาณนั้นโอเคแค่นี้แล้วระหว่างที่ผมกำลังเล่นเนี่ยผมก็คิดไปนะว่าเราจะเติมเกมคุกกี้รันยังไงให้แบบคุ้มๆดีนะ แล้วอยู่ๆเนี่ยมันก็ปิ๊งอยู่วิธีหนึ่งคือแบบมันนึกออกเลยวิธีหนึ่งนั่นก็คือ เติมกับร้าน CookieLand Shop ร้านรับเติมเกมคุกกี้รันและเกมมือถืออื่นๆถูกกว่าเติมเงินเองปลอดภัยแน่นอน 100% เพราะผมเองก็เติมกับร้านนี้ประจำเลยนะถ้าใครสนใจเนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ร้านไว้ให้ใต้ description คลิปนี้นะครับ โอเคกลับเข้ามาสู่ตัวเกมนะหลังจากที่ออกไปเติม หมายถึงเติมเกมนี่แหละ เล่นอะไรเนี่ย ในเมื่อมุกของเรามันฝืดเนี่ยเดี๋ยวเราก็ไปสุ่มต่อเลยดีกว่านะหลังจากเติมมาเนี่ยก็จะได้มา1คูปองเนาะหลังจากที่เติมจากแพ็กเกจของมันเนาะมันจะมีให้ อ่ะมากดเลย เริ่มสื่อสารไม่รู้เรื่องละ จะได้ไหมเฮ้ย เฮ้ย มีแวว แต่ว่าจะได้ไหมเนี่ยอันนี้มันก็อีกเรื่องนะโอ้โหเกลือเกลือ เกลือ เกลืออีกแล้วเหรอเฮ้ยเอาสุดท้ายแล้วคืออะไรสีแดงเหรอโอ้ยสีแดง คืออะไรปลาไหลปลาไหลไฟฟ้า มาแล้วโอ้โห คือเติมไปแต่ว่าแบบสุ่มรอบเดียวได้เลย คือผมว่าอันนี้โอ้โหอะไรเนี่ย ร้านปลุกเสกให้หรือไงเนี่ยปลุกเสกลูกบาศก์รุ้ง what the fuck โอ้โหได้แล้วโอ้โหโคตรเท่ ดีใจดีใจ โคตรของโคตรเกินความคาดหมายอ่ะคือแบบ อุตส่าห์เติมไปแต่ว่าแบบสุดท้ายก็ได้มาตั้งแต่รอบแรกเลยเข้าใจไหมกดใส่เลยโอ้โหแต่ว่าก็ดีแล้วที่ได้นะโอ้นี่มีฉายาให้ด้วยนะ โอ้โหของมันต้องมี อันอ้อฉายา super epic ครบ10ตัวใช้เลยใช้เลย โอ้โหสุดยอดมาก ก็วันนี้เนี่ยถือว่าสำเร็จภารกิจแล้วหลังจากที่รอบก่อนเนี่ย เราพลาดนี่ไอ้นี่ไปไอหัวทองเนี่ย เนี่ยโอเคเดี๋ยวเราก็ไปทดสอบเอฟเฟกต์ skin กันดีกว่าเนาะ โหมดสนามแข่งเหรอ มันมีเซตของมันไหม เดี๋ยวเราดู โอ้ยอันนี้ไม่มี อันนี้ ไม่มีเหมือนกันเหรอเฮ้ยด่านนี้มีแต่ว่า อันนี้เราไม่เต็มอะ เนี่ยมันเวลแบบ แค่เวล3เองอะ ผมว่าโหมด cookie challenge คือคำตอบว่ะ มา คุกกี้รสปลาไหลไฟฟ้านี่ใส่ skin สวยเลยท่าวิ่ง เทจัดจิกโกใต้ทะเล ปึ๊บนี่เป็นลูกไฟรอบแรกนะโอ้โหสีม่วงฟ้าสวยจัด คือมันยังไงอะเริ่มสื่อสารไม่รู้เรื่องละ ร่างปกติมันก็เป็นอีกสีหนึ่งเนาะอันนี้ก็เป็นอีกสีหนึ่งมารอบที่2ปึ๊บโอ้โห อารมณ์เหมือนแบบ เล่นเลมอนเวอร์ชั่นแบบ สร้างลูกไฟในตัวเองได้อะไรประมาณนี้ เดี๋ยวรอลูกไฟลูกสุดท้ายอ่ะมาละ ปึ๊บโอ้โห โหตอนรอบสุดท้ายเท่จัด สุดยอดโอ้โหโคตรพอใจมันเท่มากเลยนะแบบโมเดลมันก็สวยเพราะว่าแบบ เนี่ยมันเรืองแสงอะไรโทนสีมันผมชอบมากเลย โหโคตรสะใจ เป็นอีกตัวหนึ่งที่แบบสะใจนะรองจากอัศวินกับเลมอนอะไรอย่างนี้แต่ว่าตอนพุ่งรู้สึกว่าเลมอนแอบสะใจกว่านิดนึง แต่ว่าคือตัวนี้มันสวยไง skin มัน อ่ะพอใจละพอแค่นี้ เดี๋ยวก่อนปิดคลิป น้องน้ำตาลหิมะ ขออนุญาตหน่อยนะลูกนะเดี๋ยวเปลี่ยนเจ้าภาพก่อนนี่ ปลาไหลไฟฟ้า ก็เป็นยังไงบ้างครับกับการสุ่มและรีวิว skin ของน้องปลาไหลไฟฟ้านั่นเองเนาะซึ่งเป็นคุกกี้ตัวใหม่นั่นเองถ้าใครชอบก็สามารถไปสุ่มกันได้นะมาเกลือเป็นเพื่อนหน่อยแต่ว่าถ้าดวงดีก็อย่ามาอวดนะมันไส้ <laughs> ล้อเล่น ยังไงก็สามารถกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ถ้ามีเวลามาทำอ่ะนะ สำหรับวันนี้ไม่มีอะไรแล้วเนาะก็ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ